สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผม คืนนี้นะครับผมมีปืน g สามสิบหก นะคะผมเป็น skin มาใหม่ทุกคน เป็น damage บวกสองแม่นยำบวกหนึ่งแล้วก็ magazine ลดลงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมนี้จะหมดเท่าไหร่ไปดูกันครับ มาในส่วนของตู้ แปดทีนะคะผมต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้เป็น skin ที่แบบดีๆของของเจ้าตัวนี้นะ น่าจะมาอันแรกนะทุกคน เอออุ้ย <laughs> ง่วงง่วงขอโทษทีทุกคนพี่แก้วง่วงนิดนึงอ่ะอย่างที่บอกนะคะว่า damage นะคะบวกสองแม่นยำบวกหนึ่ง magazine ลดลงนะคะ เวลาถือก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันเป็นเหมือนแบบ skin แบบกระต่ายทุกคนปะมันเป็นกระต่ายจอมบงการ นี่ จี สามสิบหก นะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าทุกคน ว่ากิจกรรมนี้นะคะ พี่แก้วจะหมดเท่าไหร่นะคะ พี่แก้วมีอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เพชรนะคะผมอ่ะพี่แก้วมี skin มอไซค์แล้วเอามอไซค์ออกเลยโอเค พี่แก้วขอเอาสองอย่างนี้ออกนะครับมา แล้วก็เริ่มต้นกันที่เจ็ดเพชรนะทุกคน โอ้ยนึกว่าออก ดวงดีจัดหมุนครั้งหน้าการันตีรางวัลใหญ่หูยตาจริงปะเนี่ย หมุนได้ชัวร์สิบเก้าเพชรทุกคนเขาบอกหมุนได้ชัวร์ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เช็ดดู พี่เป็นผู้ที่ถูกเลือกว่ะน้องๆ <laughs> พี่แก้วเป็นผู้ที่ถูกเลือกว่ะว้ายเกินเบอร์อะพี่แก้วนะครับออกตอนสิบเก้าเพชรนะอุ้ย ทำไมโอ้ย ทุกคนมันดีว่ะตู้เนี้ยทุกคนก็มันจะมีเจ็ดเพชรสิบเก้าเพชรสี่สิบเก้าเพชรเก้าสิบเก้าเพชรหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับน้องๆเอ่อตู้นี้น่าจะเป็นหนึ่งพันห้าร้อย เอ่อเจ็ดสิบสองนะเอ้ย เดี๋ยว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 เราลองบวกกันทุกคนอ่ะพี่แก้วลองบวกให้ แบบนึงนะเจ็ดบวกสิบเก้าพี่แก้วลองบวกให้เลยสี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้าแล้วก็สี่เก้าเก้าถ้าเหมาตู้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพชรนะคะผมสำหรับตู้นี้นะแต่ว่าพี่แก้วอะดวงดีจ้าดนะคะผมออกตอนเอ่อสิบเก้าเพชรนะคะผมอ่ะใครแบบอาจจะยังนึกภาพไม่ออกว่ามันคือปืนอันไหนระหว่างนี้พี่แก้วพาไปดูแล้วกัน ตอนแรกพี่แก้วก็แอบงงเหมือนกันแหละว่ามันคือปืนอะไรนะคะ มันเป็นอยู่ในโหมดของปืนไรเฟิลนะครับ หรือว่าปืนกระสุน เอ อาร์ นั่นเอง มันคือปืนตัวนี้นะทุกคน นี่ คือดั้งเดิมก็หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน นะ พี่แก้วก็มีแบบ skin งงๆแงกๆเอาไว้ใช้นะครับผม ตอนนี้เราก็มี skin ใหม่เอาไว้สวมใส่แล้วด้วย ใครนะคะไปสุ่มกิจกรรมนี้แล้วนะครับ ดวงดีจ๊าดแบบพี่แก้วบ้างนะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันบ้างละกันนะครับผม โอ้ยดีใจจังเลย <laughs> ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้นะคะ พี่แก้วก็ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Ah, ah, I'm living my nightmare. It is a monster. It's in my head.